ช้างไม่มีรูระบายเหมือนในคนหรือเหมือนในสุนัขหรือแมว มันเราก็จะเจอเห็นลักษณะเป็นอาการที่ปกติเวลาน้ำตาไหลมันก็จะออกมาผ่านทาง
มันมีความสับสนในโลกของโซเชียลมีเดียแล้วก็ในโลกของการ อ้างอนุรักษ์สัตว์อะไรต่างๆนานานะครับ โดยการใช้ภาพที่ตั้งใจคือจงใจนะจ่อถ่าย ไปที่ดวงตาช้างแล้วก็ น้ำตาไหล นะครับ แล้วก็ไปผลิตสื่อสร้างบทความว่าเนี่ยช้างในเมืองไทยถูก ใช้งานเนาะถูกคุกคามทารุณกรรม จนช้างร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย คนก็ไปเชื่อแล้วก็ทุกครั้งที่เห็นภาพช้างมีน้ำตาเนี่ย ทุกคนก็อ่อนไหวก็คือเข้าใจผิดกันไปหมด ขออาจารย์ช่วยตีประเด็นนี้ในมุมของ อาจารย์หมอหน่อยครับ เพื่อสังคมจะได้ เข้าใจช้างเพิ่มขึ้นครับ
เอาอย่างนี้ คือปกติคนเรานั้นจะมีรู ม่านตารูเดรนเนจของตาเนี่ยทั้งตาบนตาล่างเวลาเราร้องไห้เนี่ย
ครับครับ
สังเกตว่าเราจะร้องไห้แล้วก็เลยจะมีขี้มูก
ครับ
เพราะมันผ่านรูตาเนี่ยรูระบายตาเนี่ย เข้าไปสู่ ระบบข้างในหรือว่าออกมาทางน้ำมูก
อ๋อ
เป็นน้ำมูกแต่ช้างเนี่ยไม่มีตรงนี้ ไม่มีรูระบายข้างล่างเพราะฉะนั้นน้ำตาไหลมันก็จะออกมาข้างนอกนี้ตลอดเวลานี่เป็นอาการปกตินะ
ไหลแนวนี้ตลอด
ไหลในนี้ตลอดนะครับซึ่งไม่ได้แปลว่าผิดปกติเราจะถือว่าผิดปกติก็ต่อเมื่อหนึ่งมันไหลมากเกินไปอันที่สองสีผิดปกติ
อือฮึ อือฮึ
เช่นสีขุ่นสีเป็นหนอง
หรือมีฟอง
หรือมีฟองก็ถือว่าอาจจะแปลว่าปกติแต่ว่าเราดูเองอื่นประกอบด้วย
ครับ
เช่นตาต้องแดงตาต้องหยีต้องหลีตาต้องมีอาการตาขุ่น ตาขุ่นแปลว่ากระจกตาขุ่นหรือว่าเลนตาขุ่นแล้วก็อาสัตว์มีแสดงอาการเหมือนคนเจ็บตาแต่ว่ากรณีที่มีน้ำตาไหลออกมาจากตา ออกมาทาง ร่องตรงนี้อันนี้เป็นอาการปกติที่เจอได้เพราะช้างไม่มีรูระบายเหมือนในคนหรือเหมือนในสุนัขหรือแมว
อือฮึ
มันเราก็จะเจอเห็นลักษณะเป็นอาการที่ปกติเวลาน้ำตาไหลมันก็จะออกมาผ่านทาง ร่องหัวตาตรงนี้อันนี้เป็นอาการปกติไม่ใช่เป็นอาการ ทารุณกรรมช้างอย่างที่สื่อหรือโซเชียลหลายๆอย่างโซเชียลเราตีความไปไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น เรื่องน้ำตาช้างมันก็ไหลตลอดเวลา
ตลอดเวลายิ่งช้างยิ่งอายุเยอะยิ่งไหลเยอะเป็นอาการปกติ
ครับ แล้วก็ในมุมของคนเลี้ยงหรือในมุมของคนที่เป็นห่วงช้าง สิ่งที่เขาควรจะ concern หรือพะวงน่าจะเป็นเรื่องของไหลเท่ากันไหมซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
หรือว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่น ตาแดงนะฮะ มีอาการ หลีตาตลอดเวลานะครับแล้วก็ขยี้เลยใช้ถ้าใช้งวงนะ สีตาตลอดเวลานั้นต่างหากที่ตรงกังวลแต่ว่ากรณีที่น้ำตาไหลอย่างนี้เรียนให้ทราบว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งไหลเยอะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับสำหรับความรู้เรื่องน้ำตาช้างครับ